จากภาวะเศรษฐกิจและสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป มีผลกระทบต่อวิถีชีวิตและพฤติกรรมการดูแลสุขภาพของประชาชน ทั้งเรื่องการนอนหลับพักผ่อน การออกกำลังกาย และการรับประทานอาหาร ที่มีความหลากหลาย เป็นอาหารสำเร็จรูปที่มีไขมันสูง มีผักน้อย ส่งผลต่อภาวะสุขภาพ ทำให้เสี่ยงต่อการเกิดความเจ็บป่วยด้วยโรคจากพฤติกรรมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ รวมถึงอำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมิ มีผู้ป่วยเบาหวานกระจายอยู่ทั่วทั้งอำเภอ ในแต่ละวันมีผู้ป่วยมารับบริการด้วยโรคเบาหวานและภาวะแทรกซ้อนจากเบาหวาน ประมาณวันละ แปดสิบ คน และมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น เมื่อเรารับประทานอาหาร ร่างกายจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลโมเลกุลเล็กๆ หลังจากนั้นตับอ่อนจะหลั่งฮอร์โมนอินซูลินออกมา เพื่อจับกับน้ำตาล และนำเข้าสู่เซลล์ของร่างกาย เปลี่ยนเป็นพลังงานสำหรับการดำเนินชีวิตประจำวัน ทั้งการเดิน การวิ่ง การทำไร่ทำนา ทำสวน และการทำกิจวัตรประจำวันอื่นๆ สำหรับผู้ป่วยเบาหวาน ร่างกายจะสร้างอินซูลินได้น้อยกว่าคนปกติ หรือบางรายไม่สามารถสร้างได้เลย ทำให้ร่างกายไม่สามารถนำน้ำตาลเข้าสู่เซลล์ได้ จึงมีน้ำตาลเหลือค้างในกระแสเลือด สูงเกินกว่าค่าปกติ ซึ่งจะมีอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
จะทราบได้อย่างไรว่าท่านเป็นเบาหวาน หากท่านมีอาการดังต่อไปนี้ หนึ่ง ปัสสาวะบ่อยและออกครั้งละมากๆ สอง คอแห้ง ดื่มน้ำมาก กระหายน้ำ สาม หิวบ่อย รับประทานอาหารมาก แต่อ่อนเพลียและน้ำหนักลด สี่ มีแผลหายช้า ติดเชื้อง่าย ห้า คันตามผิวหนัง มีเชื้อราในช่องคลอด หากท่านมีอาการดังต่อไปนี้ ควรได้รับการตรวจเลือดหลังจากอดอาหารอย่างน้อย หก ชั่วโมง แพทย์จะวินิจฉัยว่าท่านเป็นเบาหวาน เมื่อตรวจพบระดับน้ำตาลในเลือดตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป ภาวะแทรกซ้อนเฉียบพลันที่สำคัญได้แก่ ภาวะน้ำตาลในเลือดสูง ผู้ป่วยจะมีอาการปากแห้ง อ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย หิวน้ำมาก ปัสสาวะบ่อย ตาพร่ามัว ซึมลงจนกระทั่งหมดสติ การแก้ไขเบื้องต้น ให้ผู้ป่วยดื่มน้ำมากๆ เพื่อช่วยขับน้ำตาลออกทางปัสสาวะ หากไม่ดีขึ้นควรมาพบแพทย์ทันที ภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ ผู้ป่วยจะมีอาการใจสั่น หัวใจเต้นเร็ว ความดันโลหิตต่ำลง มือสั่น มีอาการสมองขาดน้ำตาล อ่อนเพลีย ผิวหนังเย็นและชื้น ตัวจะเย็นลง สามารถแก้ไขได้โดยการรับประทานอาหารหรือดื่มน้ำหวานหนึ่งแก้ว หลังจากรับประทานอาหารดังกล่าวไปแล้ว สิบห้า นาที หากไม่หายจากอาการให้รีบมาพบแพทย์ ที่สำคัญคือ ถ้าผู้ป่วยไม่รู้สึกตัว ห้ามให้ดื่มหรือรับประทานอาหารโดยเด็ดขาด
นอกจากผู้ป่วยเบาหวานจะเสี่ยงต่อการได้รับอันตรายจากภาวะแทรกซ้อนเฉียบพลันแล้ว ระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงติดต่อกันนานๆ มีผลทำให้หลอดเลือดเสื่อมสภาพ และส่งผลให้เกิดภาวะแทรกซ้อนกับอวัยวะที่สำคัญดังต่อไปนี้ หัวใจ ระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงจะส่งผลทำให้หลอดเลือดแข็ง ประกอบกับผู้ป่วยเบาหวานส่วนใหญ่ มักมีภาวะไขมันในเลือดสูง ทำให้หลอดเลือดตีบ เลือดไปเลี้ยงหัวใจได้น้อยลง เกิดโรคหัวใจขาดเลือด กล้ามเนื้อหัวใจตาย หัวใจล้มเหลว เป็นต้น เมื่อระดับน้ำตาลในเลือดที่สูง จะส่งผลให้หลอดเลือดเล็กๆในตาเปราะและขาดได้ง่าย เกิดการสร้างหลอดเลือดขึ้นในตาเพิ่มมากมาย จนบดบังแสงที่เข้าสู่ตา ทำให้ตาพร่ามัว มองเห็นได้น้อยลง และตาบอดในที่สุด ระดับน้ำตาลในเลือดที่สูง จะส่งผลทำให้หลอดเลือดแข็ง เลือดไปเลี้ยงสมองได้ไม่ดี เกิดเป็นอัมพฤกษ์ อัมพาต โดยผู้ป่วยเบาหวานมีโอกาสเกิดอัมพฤกษ์อัมพาตสูงกว่าคนปกติถึง สองถึงสี่ เท่า นอกจากนี้ ระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงยังทำให้เกิดพยาธิสภาพที่หลอดเลือดในไต ทำให้ไตเสื่อมสภาพและเกิดภาวะไตวายในที่สุด ผู้ป่วยมักจะเสียชีวิตใน สาม ปีหลังมีอาการไตวาย เป้าหมายการรักษาเบาหวาน คือการควบคุมระดับน้ำตาลในกระแสเลือดให้มีค่าใกล้เคียงคนปกติมากที่สุด โดยการเฝ้าระวังระดับน้ำตาล เทียบเป็นระดับสีต่างๆ ดังต่อไปนี้ สีเขียว ระดับน้ำตาลในเลือดอยู่ระหว่าง เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ถือว่าควบคุมได้ดีมาก สีเหลือง ระดับน้ำตาล หนึ่งร้อยยี่สิบหกถึงหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ถือว่าควบคุมได้ในระดับดี สีส้ม ระดับน้ำตาล หนึ่งร้อยห้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสอง มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ถือว่าควบคุมได้ปานกลาง สีแดง ระดับน้ำตาลในเลือดมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบสาม มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ถือว่าควบคุมได้น้อย และสีดำ คือผู้ป่วยเบาหวานที่ควบคุมระดับน้ำตาลในกระแสเลือดได้ไม่ดี ทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนที่ไม่สามารถแก้ไขให้กลับมาปกติได้ อาหารเป็นสิ่งที่สำคัญในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ผู้ป่วยเบาหวานควรจะรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ ประกอบไปด้วย ผักผลไม้ เนื้อสัตว์ และอาหารประเภทข้าวแป้งในสัดส่วนที่พอดี กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข แนะนำให้ผู้ป่วยจัดอาหารในสัดส่วนของผักผลไม้ สองส่วน เนื้อสัตว์ หนึ่งส่วน และข้าวแป้ง หนึ่งส่วน
การออกกำลังกายในผู้ป่วยเบาหวานเพื่อลดระดับน้ำตาลในเลือด ท่าที่หนึ่ง ท่าออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแขน หนึ่งท่า ทำสิบครั้ง ท่าที่สอง ท่าออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้ออกและแขน หนึ่งท่า ทำสิบครั้ง ท่าที่สาม ท่าออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแขนด้านหลัง และท่ายืดกล้ามเนื้อหน้าอก หนึ่งท่า ทำสิบครั้ง ท่าที่สี่ ท่าออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแขนด้านหลัง หนึ่งท่า ทำสิบครั้ง ท่าที่ห้า ท่าออก กำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็ง
Now, I told you about these people.
แรงของกล้าม
They only mate with their own kind.
เนื้องอข้อศอก
It's called yuppie inbreeding. That's why so many of them are retarded and wear the same clothes.
หนึ่งท่าทำสิบครั้ง
They're not human. They don't feel love. They only negotiate love moments.
ท่าที่หก
They're evil, Edwin.
ท่าออก กำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรง
They're oppressed by neglect. They're horrified by the banal, everything that America stands for, everything that you and I
ของกล้ามเนื้อขา หนึ่ง ท่าทำสิบครั้ง
fight for. They must be stopped before it's too late. It's us or them.
ความเครียดทำให้ระดับน้ำตาลในกระแสเลือดสูงขึ้น การทำจิตใจให้ผ่อนคลายไม่ตึงเครียด มีผลทำให้ระดับน้ำตาลในกระแสเลือดลดลง ผู้ป่วยเบาหวานอาจจะใช้เวลาสำหรับการสวดมนต์ ทำสมาธิ การสนทนาธรรม หรือทำบุญใส่บาตร การผ่อนคลายด้วยวิธีอื่นๆร่วมกันกับครอบครัว
ก่อนการรับประทานยา ผู้ป่วยต้องอ่านฉลากก่อนทุกครั้ง ดูชื่อ สกุล วิธีการรับประทานยา คำแนะนำในการใช้ยา นอกจากนี้ผู้ป่วยควรได้รับประทานยาตรงเวลา เป็นเวลาเดียวกันทุกวัน ยาก่อนอาหารให้รับประทานก่อนอาหาร สามสิบ นาที ยาหลังอาหารให้รับประทานหลังอาหารทันที ไม่ปรับเพิ่มหรือลดยาเอง หากยาจะหมดก่อนวันนัด ให้ผู้ป่วยมาก่อน ห้ามขาดยา ผู้ป่วยเบาหวานควรระลึกอยู่เสมอว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการดูแลตนเอง คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหารและการออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ